สวัสดีครับแฟนกีฬาที่เคารพรักทุกท่านนะครับแล้วก็ราษีไศลยูไนเต็ดครับแมตช์แรก ตรังไปเยือนแต่ลูกนี้จังหวะยิงของยูไนเต็ดโอ้โหแป๊ก ลูกนี้นี่เราก็ยิงอีกทีหนึ่งแต่ว่าจังหวะนี้ ทางด้านของจิตเทพนะครับไปฟาวล์ซะก่อนแต่เล่นในแดนกลาง ฝั่งขวานะครับ ศรีสไลเปิดยาวมาได้มงครับโอ้โห อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นจังหวะของ ณัฐพลยงสกุลนะครับ เอาละครับเกมตอนนี้ สุภาพพยายามจะชิงจังหวะเดียวแต่ไม่ได้ครับลูกนี้เบียดแย่งกันอยู่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรจิตเทพ ถาปกรณ์ สุภาพได้บอลครับสุภาพของราศีสไลจังหวะกระชากตรงนี้โดนเบียดแล้วก็ล็อกเข้าซ้ายแล้วก็ล้มลงไปผู้ตัดสินเป่านกหวีดครับ ให้เป็นลูกจุดโทษนะครับ โอ้โหเป็นการดวลกันลูกนี้นี่ ยิงลูกนี้โอ้โห หลอกเสียประตูขาตายเลยครับ
ขณะนี้ทีมราษีไศลยูไนเต็ดนะครับ
มินทดานี่
ได้ประตูขึ้นนำจากลูก
ได้
โทษ
แต่ใช้สายตามองแล้วครับ
ผู้ทำประตูครับหมายเลขสิบหก ชนะติกนรมาศ
ยืนตำแหน่งกันได้ดีครับแล้วลูกนี้จังหวะเกี่ยวบอลลงได้ครับโอ้โหกระชากไปอย่างรวดเร็วเลยครับอภิสิทธิ์นุสนสาราหลุดเดียวเข้าในกรอบเขตโทษยิงลูกนี้โอ้โห แม่กดลูกนี้บดไปนิดนึงครับหลุดเสาสองออกไปไม่ต้องไปนับหรอก นับไปก็แค่นั้นนะ <laughs> นับไปก็มันก็สี่ประตูนะครับมานับในแมตช์นี้ก็ยังยังคงตามหลังอยู่แล้วลูกนี้จังหวะยิงของณัฐพลลูก รับกระชอกซ้ำลูกนี้โอ้โห ซ้ำหนีผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็ ออกเส้นหลังไปผู้ตัดสินมองว่ายังไงครับ เปลี่ยนเอาสิบสองทยาวัฒน์ลงไปครับ มุงได้ลูกนี้ <laughs> บอล ประมาณสามสิบหลาฉันใช้ปั่นลูกนี้สามเหลี่ยมโอ้โห มุมสามเหลี่ยมจริงๆฮะลูกนี้นี่บรรหาร ชก ออกยินดีต้อนรับ ชาวศรีสะเกษหรือว่าราษีไศลที่จะเดินทางมาเที่ยวหรือมาแข่งบอลในโอกาสข้างหน้าอีกนะครับ เอาละครับลูกเตะมุมของสุภชัยเปิดมากลางประตูโอ้ลูกนี้ปุ้งปัดนะครับสุภชัยปั่นมาที่เสาแรกครับบรรหารไม่มั่นใจครับปัดทิ้งออกไป ปั่นมากลางประตูอีกครั้งหนึ่งมงลูกนี้โดนสกัดออกมาแล้วเตะตูมเดียวแล้วผู้ตัดสิน ชูมือเป่านกหวีดยาว เป็นสัญญาณหมดเวลาการแข่งขันนะครับ
กรรมการผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ
ซึ่งก็ปรากฏว่าราศีสไลบุกมาชนะเมืองตรังยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ทีม สโมสรเมืองตรังยูไนเต็ดนะครับก็แพ้ให้กับทีม สโมสรราษีไศลยูไนเต็ด
ก็ขอแสดงความยินดีกับทีมราศีสไลด้วยนะครับ
ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับรวมสองนัดก็แพ้ไปศูนย์ประตูต่อห้า
แล้วก็เดี๋ยวใครที่ติดตามชมอยู่ก็ดูพิธีมอบถ้วยนะครับ
แล้วก็ทีม ราษีไศล
พิธีมอบถ้วยนี่เป็นถึงแชมป์ประเทศไทยเลยนะครับจาก
ยูไนเต็ดนะครับจากจังหวัดศรีสะเกษก็ได้เป็นแชมป์นะครับ
ทีม
การแข่งขันฟุตบอล
สองร้อยหรือสามร้อยกว่าทีมนะครับเนี่ย
ไทยแลนด์อเมเจอร์ลีกนะครับ
ก็ถือว่าเป็นทีมที่สุดยอดนะเป็นทีมที่เก่งทีมหนึ่งแล้วก็ทีมตรังก็ไม่ต้องเสียใจฮะ
ศึกแชมป์ชนแชมป์
ตรังเองก็สุดยอดครับเพราะว่าชนะในระดับ
ได้เป็นแชมป์ประเทศไทย ก็
ภาคใต้
ขอแสดงความยินดีนะครับ
และล่าสุดก็
ขอแสดงความยินดี
ชนะในระดับ
กับ ครูนุชนะครับ
โซนล่างด้วยนะครับก็เป็นตัวแทนโซนล่าง
คุณนุจนาถ
มาชิงกับ
จารุวงศ์เสถียรครับประธานสโมสร
ทีมโซนบนอย่าง
นักฟุตบอลนะครับและ
ราศีสไลนะครับซึ่งสองแมตช์นี้ราศีสไลก็เก็บชัยชนะไปได้โดยสกอร์รวมห้าประตูต่อศูนย์นะครับ
โค้ชภานุวัฒน์ ศรีทองนะครับ ทีมราษีไศลยูไนเต็ดจากจังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็
เอาละครับสำหรับ
ขอชื่นชมนะครับสำหรับทีมสโมสรเมืองตรังยูไนเต็ดก็ถือว่าวันนี้
การไลฟ์สดในวันนี้นะครับคงต้อง
เต็มที่นะครับ
บอกลาไปเพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใด
ทำดีที่สุดแล้ว
โอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจกับนักฟุตบอลทั้งสองทีมด้วยครับ
เราได้เจอกันอีกนะครับแล้วก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็กีฬานะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
แล้วก็ฤดูกาลหน้านะครับ
สำคัญที่สุดครับเราคนไทยด้วยกันครับ
พบกับทีม
เจอกันใหม่ฮะโอกาสหน้าฟ้าใหม่วันนี้ผมเอมอนกิติพงศ์ตรีปิยรัตน์นะครับขอลา
สโมสรเมืองตรังยูไนเต็ดนะครับกับการแข่งขัน ระดับทีสามนะครับ
แฟนกีฬาไปเพียงเท่านี้ครับวันนี้ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
นี่ต้องขอชื่นชมนะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็น ประธานสโมสร